สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 สิงหาคม 2564 วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องกรณีมีเหตุขัดข้องไม่อาจยึด ทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องได้ทันที จะต้องทำอย่างไรครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 296 วรรค 2 บัญญัติว่าในกรณีที่ยังไม่อาจยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษา เนื่องจากมีเหตุขัดข้องอย่างหนึ่งอย่างใด ที่ทำให้ ไม่อาจยึดหรืออายัดได้ทันที เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นเองหรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาร้องขอ ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจสั่งห้ามมิให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษา โอนขาย ยักย้ายหรือจำหน่ายซึ่งทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องนั้นไว้เป็นการชั่วคราว ไว้ก่อนได้เท่าที่จำเป็นนะครับ สรุปใน มาตรานี้นะครับก็เป็นบทบัญญัติที่ให้อำนาจ แก่เจ้าพนักงานบังคับคดีที่จะมีคำสั่งห้ามมิให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษา โอนขายยักย้าย หรือจำหน่ายซึ่งทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นไว้เป็นการชั่วคราวไว้ก่อนได้ในกรณีที่มีเหตุขัดข้อง ที่ทำให้ไม่อาจยึดหรืออายัด ได้ทันทีนะครับ หลักเกณฑ์ที่เจ้าพนักงานบังคับคดีจะมีคำสั่ง ห้ามตามมาตรา 296 วรรค 2 นั้นนะครับจะต้องเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานบังคับคดี ยังไม่อาจยึด ทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษา เนื่องจากมีเหตุขัดข้องอย่างหนึ่งอย่างใดที่ทำให้ไม่อาจยึดหรืออายัดได้ทันที จึงให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจ ที่จะสั่งห้ามไม่ให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษา โอน ขาย ยักย้ายหรือจำหน่ายซึ่งทรัพย์สินและสิทธิเรียกร้องนั้น ไว้เป็นการชั่วคราวไว้ก่อนได้เท่าที่จำเป็นนะครับ กรณีที่ ไม่ถือว่าเป็นเหตุขัดข้องนะครับผมขอยกตัวอย่างเช่น ส่งเอกสารประกอบคำขอการยึดไม่ครบถ้วน หนังสือมอบอำนาจไม่ถูกต้อง เป็นทรัพย์ที่ยังอยู่ในระยะเวลาห้ามโอน การบังคับ กับทรัพย์ที่ไม่เป็นไปตามลำดับในหมายบังคับคดีเป็นต้นนะครับกรณีนี้ไม่ถือว่า เป็นเหตุขัดข้องนะครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างกรณีที่มีเหตุขัดข้องไม่อาจทำการยึดและอายัดได้ทันทีนะครับ โจทก์ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดรถยนต์ พิพาทของจำเลย เพื่อขายทอดตลาดชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้แก่โจทก์แต่ ยังไม่สามารถพาไปยึดได้ เพราะไม่ทราบว่ารถยนต์พิพาทอยู่ที่ใด ต่อมาโจทก์ทราบว่าจำเลยจะจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของ รถยนต์พิพาทในใบ อนุญาต ทะเบียนรถยนต์ต่อนายทะเบียนยานพาหนะกรุงเทพมหานคร ดังนี้การที่เจ้าพนักงานบังคับคดีมีหนังสือถึงนายทะเบียนยานพาหนะกรุงเทพมหานคร ขอให้งดการจดทะเบียนทุกประเภท หรือก่อให้เกิดภาระผูกพันเกี่ยวกับรถยนต์พิพาทไว้ก่อนย่อมเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่เห็นเองว่า เพื่อมิให้เกิดปัญหายุ่งยาก ในการบังคับคดีเกี่ยวกับรถยนต์พิพาท จึงมีคำสั่งห้ามมิให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาโอนขายหรือจำหน่าย ซึ่งรถยนต์ดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราวไว้ก่อน และเมื่อรถยนต์เป็นทรัพย์สินที่ได้จดทะเบียนไว้ ตามกฎหมาย เจ้าพนักงานบังคับคดีก็ชอบที่จะแจ้งคำสั่งห้ามดังกล่าว ให้นายทะเบียนยานพาหนะกรุงเทพมหานครทราบ และบันทึกคำสั่งของเจ้าพนักงานบังคับคดีไว้ในทะเบียนได้ ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 296 วรรค 2เทียบฎีกาที่ 5400/2534 ครับ 2534 ครับ สำหรับตอนนี้ก็